เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องของโครงสร้างบานประตูนะครับบานประตูที่เป็นบานประตู15 มิลนะครับบานประตูไม้อัด15 มิลเนี่ยเราสามารถที่จะซอยโครง6 เซนโดยใช้ไม้อัด15 มิลเป็นโครงแล้วตอนสองฝั่งเพื่อนำไปกรุไม้อัดแล้วเนี่ยให้บานมันตรงหรือไม่ก็บานมันตรงอยู่แล้วแต่เป็นการตัดกำลังของไม้บิดในอนาคตเพราะบานประตูไม่มีแผงใดจับบานประตูคือตัวถังตัวตู้เนี่ย ถ้าเกิดว่ามันบิดบ้างเล็กน้อยเดี๋ยวก็มีชั้นไปจับเดี๋ยวก็มีแผงไปตั้งค้ำมันก็ตรงแต่บานประตูไม่มีอะไรจับดังนั้นวิธีการป้องกันมันก็คือตอนโครงมันในขณะที่เรากำลังจะยิงโครงไม้อัดเนี่ยให้มันตัดกำลังการบิดในอนาคตเพื่อให้มันตรงอยู่ตลอดเวลาเป็นการสร้างงานป้องกันการบิดการโค้งการงอของเฟอร์นิเจอร์ไม้โครงแต่ถ้าเป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้สังเคราะห์ไม้ตามแอ่นแล้วแอ่นเลยหมดสิทธิ์ตอนหมดสิทธิ์แก้ไขยกตัวอย่างอย่างบานที่ท่านเห็นในขณะนี้นะครับบานที่เห็นในขณะนี้เป็นบานเลื่อนใช้ไม้สังเคราะห์ที่มีพื้นผิวมีความแข็งแรงทนทานต่อยแล้วเจ็บมือไม่ทะลุแต่โครงสร้างอ่อนแออ่อนไหวดังนั้นเหมาะกับการทำอะไรเหมาะกับการทำชั้นอะไรก็ได้ที่ชั้นขยับจับไปจับมาอย่าให้มันตกอย่าให้มันแอ่นทำได้แต่อยู่ๆจะให้มันมาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายโครงสร้างมันอ่อนแอมันย่อมเป็นไปตามกาลเวลา และจะตอนมันยังไงได้ตอนไม่ได้ครับท่านเห็นหรือยัง จับอย่างนี้ ว่า ก็เห็นไหมเห็นความแอ่นไหมครับ นี่คือแอ่นนี่คือโครงสร้างของเขา ข้อเสียคืออย่างนี้ที่ผมคือเราพูดเยอะไม่ได้อย่างที่ผมบอกแต่เพียงแต่ว่ามันมีทั้งข้อดีข้อเสียดังนั้นผมก็เลยให้ท่านได้เห็นข้อเสียว่าถ้าอยู่ๆมาทำบานประตูอย่างนี้ กว่าเฟอร์นิเจอร์ไม้โครงอย่างผมจะได้กินเนี่ยไม้นี่มันกินไปหมดแล้ว นี่ผมก็เพิ่งมาได้กินบานละ 4,000 ผมได้กินแล้วล่ะ ตอนนี้ล็อกดาวน์เอาไปหมดแล้วเห็นไหมครับสองบานนี้คือโกงเอง นะครับ ไม่สามารถที่จะแก้ไขหรือตอนอะไรได้ยกเว้นจะนำเป็นชั้นที่มันปรับแล้วมาหลอกเอาไม้สังเคราะห์ที่ไม่มีลวดลายอย่างนี้เนี่ยมาปักด้วยไม้อัดสักแล้วเอาวีเนียร์หรือเยื่อไม้มาเป็นหลอกให้เหมือนไม้จริงอย่างที่ผมบอก นี่ก็คือเยื่อไม้อันนี้เราไม่ได้ตำหนิวัสดุแต่ อยากจะให้ท่านเห็นตัวอย่างแค่นั้นเอง โอเค เดี๋ยวเราเก็บ